ใครที่รักคุณมากกว่าเดิมขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนที่รักคุณมากกว่าเดิม ยิ่งรู้จักยิ่งรักคุณมากกว่าเดิมหน่อยเขาคือใครนะคะ เขาคือใครคนที่รักคุณมากกว่าเดิม มากกว่าเมื่อวาน มากกว่าวันก่อนหน้านี้นะคะ เขาคือใคร Justice นะคะ คนราศีตุล ควีนถือดาบ คนธาตุลมเมถุนตุลกุม เดทนะคะ คนราศีพิจิก คนดุคนเด็ดขาด คนชัดเจนนะคะ คำไหนคำนั้นไม่ยอมใคร หึงแรงหวงแรง หึงชัดเจน หวงชัดเจนมากๆนะคะ กระไดกระเสียพร้อมเสียงพร้อมลุย แล้วก็เป็นคนที่ปากกับใจตรงกัน ปากหนักปากแข็งปากเจ็บนะคะ คมบาดจิตบาดใจก็ได้ แต่เป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็ยุติธรรมมากๆ ความรักระหว่างคุณกับเขามีความชัดเจนมากๆ แล้วก็เขาหึงเขาหวงคุณสุดๆด้วยเช่นกัน พร้อมปกป้อง พร้อมดูแล พร้อมที่จะเป็นผู้นำนะคะ หรือว่าอาจจะมีความละเอียดยิบย่อย มองทะลุปุโปร่งไปจนถึงเรื่องราวของคุณก็ได้นะคะ ทั้งดุทั้งละเอียด ทั้งจู้จี้ ทั้งปกป้องนะคะ ทั้งหึงหวงเลยนั่นเอง เขาคือคนที่ยิ่งนานวันยิ่งรักคุณ ยิ่งหึงคุณ ยิ่งหวงคุณมากกว่าเดิมนะคะ